สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง NT Life in Italy นะคะคุณอยู่กับมนุษย์สะใภ้อิตาลีแห่งเมืองเวนิสค่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยมนุษย์จะมา unboxing ของขวัญวันเกิดให้ตัวเองนะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะว่าปีนี้เนี่ยมนุษย์ได้ซื้ออะไรให้เป็นของขวัญตัวเองนะคะเรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์ตัวเองนะคะทุกปีในวันเกิดก็ว่าได้นะคะ ซึ่งเดือนพฤศจิกายนเนี่ยก็จะเป็นเดือนเกิดของแม่นุชแล้วก็เดือนเกิดของน้องทีน่าด้วยนะ ซึ่งเราสองคนเนี่ยเกิดเดือนเดียวกันวันเดียวกันเลยนะคะ ก็เป็นว่าปีนี้เนี่ยก็ มาดูกันดีกว่านะคะว่ามนุษย์ซื้ออะไรนะคะ เป็นของขวัญให้ตัวเองนะคะ ก่อนอื่นที่จะมารับชมนะคะในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มนุษย์แล้วก็เพื่อที่เพื่อนๆจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมนุษย์ด้วยนะคะ มนุษย์เองก็รับพาทัวร์พาเที่ยวนะคะ รับถ่ายภาพนะคะรับทำอาหารไทยนะคะ ถ้าเกิดใครมาเที่ยวเวนิสแล้วแบบว่าโหหิวโหอยากกินอาหารไทยมากๆเลยนะคะ สั่งมนุษย์มาได้นะคะ ทักไลน์มาได้นะคะ ที่ไลน์ BKK Venezia ค่ะ นี่นะคะทุกคน นี่นะคะก็จะเป็น สองชิ้นด้วยกันนะคะ ที่มนุษย์ สั่งมานะคะเซอร์ไพรส์ตัวเองนะคะ ก็เอาเป็นว่ามาเซอร์ไพรส์พร้อมๆกันก็แล้วกันเนาะซึ่งกล่องแรกเนี่ยมนุษย์ ได้แกะถุงพลาสติกไปแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตากล่องแรกนะคะ ยี่ห้อ Pinko นะคะกล้องมาอาจจะกลับไปนิดนึงนะคะทุกคน Pinko นะคะ PINKO นะคะ Pinko Pinko เนี่ยก็เป็นยี่ห้อ ของ แบรนด์อิตาลีนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังไม่เคยได้ยินเนี่ยลองไป search ดูได้นะคะสำหรับแม่นุชเนี่ยแม่นุชมองว่า แบรนด์นี้เป็นแบรนด์กลางๆนะคะ ราคากลางๆประมาณ Michael Kors ประมาณ โค้ชนะคะกระเป๋าโค้ชอะไรประมาณนั้นนะซึ่งแบรนด์ของอิตาลีเนี่ยก็ประมาณนั้นเหมือนกันนะคะ ซึ่งราคาจะไม่ได้แพงมากแล้วก็ไม่ได้ถูกจนเกินไปนะคะ อยู่ที่ประมาณ100ต้นๆนะคะถึง 300 ปลายๆนะคะ นี่ก็จะเป็นราคากระเป๋าโดยทั่วๆไปนะคะ ซึ่งสำหรับแม่นุชเนี่ยแม่นุชก็ดูยี่ห้อนี้มาพอสมควรแล้วนะคะแล้วก็รู้สึกว่า ลองนะคะลองซื้อ ให้ตัวเองสักชิ้นหนึ่งเคยมีเป็นของตัวเองเลยนะคะ ก็เลยทำการสั่งนะคะแบรนด์นี้มานะคะ ก็โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ข้างในมันเป็นอย่างไรนะคะ ว้ายขาดอ่ะ โอ้ยกล่องขาดเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นกระเป๋าใบแรกนะคะ ที่มนุษย์ซื้อ ของ Pinko มานะคะ หน้าตาเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นวงแหวน แล้วมีนก2ตัวนะคะ ซึ่งมนุษย์ไม่แน่ใจว่านกเนี่ยมันเป็นนกอะไรนะคะ กระเป๋าเป็นกระเป๋าหนังวัวนะคะ ทุกคน เป็นกระเป๋าหนังวัวแท้ 100% นะคะ หน้าตาอันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นสายที่ เป็น พาดคอนะคะ เป็นคล้องคอนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมนุษย์แกะข้างในให้ดูนะคะ สวยมาก นี่ค่ะทุกคน ใบกำลังกระทัดรัดนะคะ ซึ่ง มนุษย์จะ ใช้ใบนี้นะคะ plan เอาไว้นะคะ ว่าจะใช้ใบนี้เป็นแบบว่าเป็น daily life นะคะ ก็คือใช้เป็นในชีวิตประจำวันนะคะ ใบนี้ หน้าตาก็จะแบบว่ามีความ ธรรมดา มีความแบบ plain ๆเลยนะคะ ส่วนข้างในก็จะมีเป็นป้าย Pinko นี่นะคะ Pinko ไว้ด้วยนะคะ มนุษย์จะยังไม่แกะออกนะคะ เผื่อแบบกรณีขายต่อนะคะ ส่วนข้างในก็เป็นประมาณนี้นะคะ เป็น1ชั้นเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นซอยเล็กๆ เป็นซิปเล็กๆนะคะ อยู่ตรงนี้ นะคะ เป็นซิปเล็กๆอยู่ตรงนี้ น่ารักมากเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะใส่เป็นพวกนามบัตรหรือเป็นการ์ดนะคะ ได้ เป็นใบเล็กๆนะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยมนุษย์มองว่า เอ้ย มันจะแฟลตไปไหม มันเป็นแบบแบนๆนะคะ ซึ่งคล้ายๆกับกระเป๋าเวลาแบบใส่เครื่องสำอางนะคะ แต่อันเนี้ยมันมีความเป็นแบบเนื้อของกระเป๋าเป็นหนังนะคะ ก็จะมีความแบบว่าดูดีหน่อยนะ ประมาณนี้ นี่นะ หน้าตา สำหรับใบนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ 150 ยูโรนะคะ สำหรับใบนี้ ซึ่งตามเว็บโปรโมชั่นเนี่ยมันก็จะจัด ราคา โปรโมชั่นอยู่ราวๆ100ต้นๆนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าตาประมาณนี้น่ารักมากๆนะคะ ซึ่งแม่นุชมองไว้หลาย หลายนานมากแล้วนะ ก็เลยแบบยังไม่มีโอกาสได้ซื้อสักที ก็เลยบอกโอเค เนื่องในโอกาสวันเกิดตัวเองนะคะ ก็โอเคสอยมา1ใบให้ตัวเองนะคะ มาถึงอีกใบหนึ่งนะคะ ใบนี้ยังไม่ได้แกะนะคะ ก็เดี๋ยวมนุษย์จะทำการแกะไปพร้อมๆกับเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะคะ ซึ่งได้มาเมื่อวานนะคะ เมื่อวานมาถึงตอนเช้า มนุษย์ก็เลยแบบว่าอุ๊ยอดใจ <laughs> เอาไว้ทำคลิปนิดนึงนะ จะได้แบบว่ามาเปิดพร้อมๆกันนะ เพราะทุกปีมนุษย์ก็บอกว่าจะมาทำคลิป unboxing ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ โอเคค่ะ พร้อมแล้วก็ ชะแดม เฮ้ Pinko อีกหนึ่งใบนะคะทุกคนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบพวกสินค้านะคะ เหมือนแบบถ้าเกิดว่าเรา ไม่พอใจในสินค้าก็สามารถส่งคืนได้นะคะ ซึ่งแอปที่แม่นุชใช้เนี่ยเป็นแอป Zalando นะคะ Zalando ก็จะอยู่ในยุโรปเหมือนกันนะคะ ฝรั่งเศสเยอรมัน อิตาลีมีหมดนะคะสำหรับแอปนี้ เวลาเราแบบว่าจะส่งคืนเนี่ย เราต้องเก็บใบนี้ไว้นะคะทุกคน มันก็จะเป็นตัวที่อยู่ที่ส่งกลับคืนไปยังโกดังไปอะไรต่างๆนะคะ กลับไปสู่ Zalando นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าเอ้ยซื้อแล้วแบบไม่พอใจอ่ะ ฉันขอคืนแล้วกันอะไรเงี้ย นี่ค่ะทุกคนกล่องที่2นะคะ นี่กล่องนี้นี่เป็นความรอคอยเลยนะคะสำหรับ ที่อยากได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยแม่นุชดูเอาไว้นะคะ ก็ คือต้องบอกว่า Pinko เนี่ยเขามีหลายรุ่นหลายแบบมากๆเลยนะคะ ซึ่งแบบที่แม่นุชซื้อมาเนี่ย เป็นแบบที่มันอยู่ในโปรโมชั่นนะคะแม่นุชก็เลยบอกว่าจัดมาแต่ว่าแบบที่เราต้องการจริงๆอ่ะยังไม่ลดนะคะแม่นุชก็เลยบอกโอเครอไปก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแบบนี้ มันเป็นแบบไหนนะคะทุกคน นี่ค่ะกล่องเล็กๆกระทัดรัดน่ารักมากๆนะคะแม่นุชเลือกไซส์ที่เป็นมินินะคะ เพราะว่า ไซส์ใหญ่เนี่ยสำหรับแม่นุชมองแล้วแบบว่ามันค่อนข้างอันนี้อะไรเอ่ย micro pack โอเครีไซเคิลไม่เป็นไรโอเค พักเอาไว้ก่อนนะคะ ก็คืออยากได้ที่เป็นใบเล็กนะคะ แล้วก็สำหรับ ใบเนี้ยแม่นุชมองว่าเวลาที่แม่นุชไปออกงาน เวลาไปงาน แต่งงานอะไรต่างๆนะคะ ที่แม่นุชจะต้องแบบ แต่งตัวนิดนึงนะคะ แล้วแบบแม่นุชไม่มีกระเป๋านะคะ งวดที่แล้วที่แม่นุชไปงานเป็นล่ามงานแต่งน้องคนไทยนะคะ แม่นุชไม่มีกระเป๋า ถือนะคะ ก็เลยไปขอยืมแม่ย่านะคะ แม่ย่าก็ให้มานะคะ ซึ่ง ก็เลยแบบว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วซื้อกระเป๋าที่แบบว่าเอาไว้ออกงานอะไรสักใบหนึ่งก็แล้วกันเนาะมนุษย์ก็เลยมาดูที่ใบนี้นะคะ ซึ่งสำหรับมนุษย์มองว่าเขาน่าจะ ใช้ได้ทั้งเวลาไปออกงาน แล้วก็เวลาแบบตามไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ ก็เลยจัดใบนี้มาโอเค เพื่อที่ <laughs> ไม่ให้เป็นการเสียเวลาได้ทุกคน เรามาเปิดกันดีกว่าค่ะ ถ้าแดงอันนี้เป็นสายนะคะ เราจะหุ้มเอาไว้ก่อน นี่ค่ะ เดี๋ยวมนุษย์จะต้องมาเกี่ยวอ่ะถอดก่อนเลยแล้วกัน อันนี้เป็นกระเป๋าผ้านะคะ กระเป๋ากันฝุ่น คุณภาพ อย่างดีอะเนื้อดีมาก เนื้อแน่นมาก <laughs> นะคะ ในกระเป๋ากันฝุ่น โอเค ว้าว เนี่ยเพื่อนๆ ใบเล็กกระทัดรัดมากๆเลย พร้อมหรือยังที่จะมาเปิดไปกับแม่นุช โอเค ขออนุญาตแกะแบบระมัดระวังนิดนึงนะคะพอดีว่ามันรู้จักจะใช้ไอ้ตัวโฟมอันเนี้ย เผื่อเอาไว้ห่อกระเป๋าด้วยนะคะเวลาที่แบบว่าเรา ขายส่งขายต่อหรืออะไรประมาณนี้นะคะซึ่งตอนนี้หลังจากที่แบบว่าขายสินค้าในแอป Vinted นะคะมันก็จะแบบว่าเวลาซื้อของมาต้องทะนุถนอมนิดนึงนะปกติคือจะใช้ทิ้งใช้กว้างใช้เกลี้ยงใช้แบบสมบุกสมบันมากๆอะทุกคนว้าวนี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวนะคะรอแม่นุชแป๊บนึงนะ ว้าว นี่ค่ะทุกคน หน้าตากระเป๋านะคะ ขออนุญาตแกะ ไอ้คชิกะ นี่ค่ะทุกคนกระเป๋านะคะน่ารักมากๆค่ะมันกำลังแบบ เล็กกระทัดรัดแบบว่า ดีงามมากโอเคขออนุญาตแกะสายนะคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยก็เดี๋ยวจะมาพันกับสายกระเป๋าตัวนี้ โต๊ะเมนุษย์รกนิดนึงนะคะทุกคน ยังไม่ได้จับได้เก็บได้อะไรเลยของแบบว่าเกลื่อนมากนะคะ ขออนุญาตติดนิดนึงนะคะ นี่ค่ะก็ ละนี่ค่ะ ใส่สายนะคะ หันหน้าหันตาถูกไหม มีความตื่นเต้นเล็กน้อยนะคะทุกคนกระเป๋าใหม่ค่ะ โอเค ส่วนกระเป๋านะคะมันก็จะเป็นสายยาวอย่างนี้นะคะทุกคนเห็นไหมเอ่ยนี่ค่ะเดี๋ยวดูสิ ประมาณนี้นะคะเป็นกระเป๋าสะพายข้าง เล็กๆนะคะไม่ใหญ่มากค่ะทุกคนอันนี้เป็นไซส์21นะคะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนแบบว่าอยาก ดูไซส์ที่มันเป็นมินินะคะมินิก็จะประมาณไซส์21ประมาณนี้ น่ารักมากค่ะทุกคนแล้วมันไม่หนักมากด้วยอ่ะมันเบา แล้วก็ทำเป็นแขวนไอ้นี่ได้เดี๋ยวนะก็ทำยังไงเอ่ย นี่แบบนี้ แบบนี้ก็จะพายไหล่ค่ะทุกคนขึ้นไหล่ นะคะก็ประมาณนี้ก็แบบน่ารักอ่ะมันแบบดีงามชอบมากๆเลยนะคะคือเห็นมันมานานมากแล้วนะคะก็แบบแอบส่องแอบแบบว่าดูนะคะ ก็เลยโอเคได้น้องมาครอบครองแล้วนะคะก็เป็น pinko ใบที่2นะคะ เวลาเปิดเนี่ยก็จะต้องดันลงล่างนิดนึงนะคะแล้วก็งัดเขาขึ้นมานะคะส่วนข้างในเนี่ยก็จะมีเดี๋ยวนะคะไม่รู้เปิดมันเป็นหนังนะคะทุกคนอันนี้เป็นหนังวัวนะคะ ส่วนข้างในมี3ชั้นนะคะขออนุญาตดึง โฟมออกนิดนึง โอเค เห็นไหมเอ่ย 3 ชั้น ชั้นนี้1ชั้น แล้วก็ชั้นซิปชั้นหนึ่ง แล้วก็ ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็มีข้างใน ตรงนี้ไว้สำหรับเสียบพวกการ์ดพวกอะไรต่างๆนะคะ นี่ค่ะ การเย็บต่างๆนะคะ ก็ ใช้ได้นะคะทุกคน ราคาใบนี้ราคาเต็มอยู่ที่ประมาณ 295 นะคะ 295 ยูโรนะคะ ส่วนสำหรับแบรนด์ Pinko นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่ ชอบหรือว่าอยากที่จะลองดูบ้างนะคะสำหรับมนุษย์นะมนุษย์ ดูแล้วรู้สึกว่า เป็นกระเป๋าที่ คุณภาพใช้ได้เลยแหละ การตัดเย็บต่างๆนะคะ ก็ อีกอย่างหนึ่งก็เป็นแบรนด์อิตาลีด้วยนะคะ ซึ่งมนุษย์เนี่ยมีของ Michael Kors นะคะ แล้วก็ของ Coach ซึ่งทั้งสองใบเนี่ยมันเป็นแบรนด์อเมริกาทั้งสองเลย แล้วก็แบรนด์อิตาลีเนี่ยมนุษย์จะไม่เคยลองนะคะ แอมก็เลยโอเคทำการ สอยนะคะ เจ้าตัวนี้มานะคะ Pinko ค่ะทุกคน ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไป search เว็บของเขาดูได้นะคะ ซึ่งก็ มีหลายรุ่นหลายแบบหลายลายหลายอะไรให้เลือกมากๆเลยนะคะ แต่ว่าโลโก้หลักๆเนี่ย อันนี้จะเป็นโลโก้เป็นนกแล้วก็เป็นดาวนะคะ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่นะโลโก้เนี่ยจะเป็นนกทั้งคู่นะคะ ก็คือเป็นนกสองข้างเลยนะคะ อันนี้มนุษย์เห็นว่ามันแปลกดีนะคะ เป็นดาวอันหนึ่งแล้วก็เป็นนกตัวหนึ่งนะคะ ก็เลยโอเคจัดใบนี้มานะคะ จบไปนะคะกับคลิป เปิดนะคะ เปิดกล่องนะคะ unboxing สำหรับของขวัญวันเกิดในปีนี้นะคะ2ปีปีนี้เนี่ยก็นะคะจัดมาเป็น Pinko 2ใบเลยนะคะ นี่ค่ะ2ใบน่ารักมากนะคะ ได้นกทั้งหมด3ตัวแล้ว <laughs> จะสะสมนกค่ะทุกคน <laughs> สะสมนกกันนิดนึงนะคะ ก็ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็มนุษย์ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ยาวพอสมควรแล้วนะคะค่ะ ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ติดตามรับชมกันนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้มนุษย์ด้วยนะคะ มนุษย์ก็เป็นคนไทยที่อยู่ในประเทศอิตาลีนะคะ อยู่ในเมืองเวนิสค่ะ ก็รับพาทัวร์พาเที่ยวรับถ่ายภาพนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่มี plan มาเที่ยวเวนิสนะคะ ก็สามารถที่จะทักทายมนุษย์มาได้นะคะ อยากที่จะหาคนพาเที่ยวก็ Line BKK Venezia ได้เลยค่ะ ส่วนคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ยาวไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ